สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family สิพาเฮ็ดปุ๋ยหมักอีกเนาะปุ๋ยหมักจากมูลวัวกับฟางข้าวพี่เนาะ เสียดหลายๆมันก็เฮ็ดบ่ได้ผ้ามันผืนน้อยเนาะผ้ามันผืนน้อยเฮาก็เฮ็ดไปตามผ้าเนาะ นี่อัน FC เพิ่นมาสั่งปุ๋ยหมักแต่ยายแก้ว มันยังบ่ทันได้ที่ยายแก้วก็เลยบ่ทันได้ขายเนาะ ต้องให้มันได้ที่เพราะว่ามันใส่ประจำเพิ่นว่ามันงามเนาะ
สูตรนี้ปรับสูตรใหม่
บัดนี้สิปรับสูตรใหม่เนาะ
โดยใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ใส่ นี่
แทน EM
ลองเบิ่งใส่ EM แทนจุลินทรีย์เนาะ แทนอัน EM เนาะ
ใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
เอาละใส่แทนอัน EM แต่ก่อนสิใส่อัน EM มานี่สิใส่แต่จุลินทรีย์ เดี๋ยวจะเอาผสมน้ำฮดเนาะพี่น้อง ง่ายๆปุ๋ยหมัก ไปใส่ผักอินทรีย์เฮา
ใส่หน่อยแท้
ก็บ่น้อยดอกอันนี้ มันสิได้หดอยู่เนาะ
ใส่เวียนไปเรื่อยให้เบิดกระปุกเห็นไหม
มันบ่เปียกได้ซ้ำ
บ่เปียกแล้วว่าเฮาจะหดด้วยน้ำตามEM 1กระปุกโอ้นั่นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง1กระปุก หดเพื่อให้ย่อยสลายขี้งัว
แม่น
ให้เพื่อมันย่อยสลาย
เฮาอยากเฮ็ดลองเบิ่งหลายๆสูตรเนาะ
มูลวัว
เฮาต้องใส่ด้วยตัวเองเด้พี่น้อง ว่ามันดีจังใด หรือมัน สู่สูตรเก่าบ่ได้เฮาต้องทดลองไปเรื่อยๆเนาะ คนให้มันเข้ากันเนาะ คนเข้ากันแล้วเฮาก็โหด สากกะลุจังไว้ โหดแบบนี้ก็ได้ใส่บัวก็ได้แล้วแต่สะดวกสบาย นะ ใส่บัวมันก็ซ่าแหน่จักน้อยนะ ยายแก้วก็อยากเฮ็ด หลายๆอยู่ดอกแต่ว่า พื้นที่มัน บ่ให้เนาะ ทั้งพื้นที่ทั้งผ้าแน่ล่ะ ผ้ามันผืนน้อย แต่ก่อนนี่สิมักเป็นห่วย เป็นโรงเรือนเนี่ย เดี๋ยวนี้ยายแก้ว เวลามันหน่อยเนาะ เพราะว่ามันปลูกผักมันใช้เวลาหด เบิดมือพี่น้อง <laughs> หิวน้ำหดนะ บ่คือเฮาใส่สายยางเนาะ ใส่สายยางบ่พอ ชั่วโมงมันก็แล้ว ว่าเฮาบ่อยากเกี่ยวกอดเจ้าของเนาะเฮ็ดไปเรื่อยๆ เครื่องทุ่นแรงก็มีอยู่ดอกเครื่องสูบน้ำมันต้องได้ซื้อน้ำมันพี่น้อง ยายแก้วบ่อยากลงทุนเนาะ หาสิไปขายผักไปซื้อน้ำมันมา หดผักมันก็จังได้อยู่เนาะ มันก็ถือว่า สิ้นเปลืองคือเก่า มีแห้งเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดไป มันก็เงินก็เหลือ คือเก่าเนาะ มันไปซื้อน้ำมันเงินก็ต้องแบ่งออกค่าน้ำมัน มันก็บ่คุ้ม โซลาร์เซลล์ก็มีแต่ว่าเครื่องปั๊มมันเสีย ถ้าบ่มีแดดก็ยากอีกแล้วพี่น้องบ่ไหล <laughs> เลยก็โอ้ยบ่กั้นใจ หิวเอาดีกว่า ยุบลงนี่ก็สิได้ บ่หลายพี่น้องก็สิได้วาง
3 สอบ
3 สอบนี่แหละพี่น้อง เพราะว่ามันมีเฟืองนำเด้
นี่ตาเอาอยู่นี่
บ่พอหรอบ่
นี่ต้องหดอีกก็ได้พุ่นโอนนะพอแล้วพุ่นน้ำ
ก็แล้วแหละพี่น้องง่ายๆ ปุ๋ยหมักมูลวัวกับฟางข้าวนี่ มึงตัวมึงก่อน
รอบนี้มาทดลองกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
ตัวมึงก่อน บ่เปียกเท่า
บ่เปียกตัวมันโป่งเฟืองเนาะหดแล้วมันก็ไหลลงใต้พี่เบิด
พ่อบ่แล้วจังหดใหม่เนาะ
เอาละ เราต้องหดไหม หดมามันก็ไหลหนีเบิดแล้วพุ่นแล้วมันโป่งเนาะ หาไม้ห้องเป็นขอบขึ้นเถอะก็ อากาศหนาวผ่าก็แข็งเกดี มื้อเช้า15 องศาพี่น้อง <coughs> หนาวเดือน5
หนาวเดือนหา
เมื่อวาน19มื้อนี้ลดลงอีก4 องศาเป็น15 องศา จะได้มาหนาวเดือน4เดือน5สิบัดนี้
อากาศเปลี่ยนแปลงเนาะ ต้องดูแลสุขภาพหน่อยเด้อพี่น้องนะ อากาศมันเปลี่ยน
ยายแก้วคือกัดคือกัดจัง
<laughs> ยายแก้วจ้ากันยังดอก คืออากาศเย็นเนี่ยบ่ได้
แล้วก็แบ่งจากกลุ่มนี้ได้ไปมันทับไปเลย
ง่ายๆหนึ่งเฮ็ดปุ๋ยหมักบ่ได้ยาก ขอให้เฮาอันมีอัน หาว่าเป็นก็
ดินแปลง <coughs> หลังจากถอนต้น ผักกวางตุ้งออกแล้วก็เตรียมแปลงปลูกใหม่ ตีดินตีหยังเรียบร้อยแล้ว ส่วนตัวนี้ก็ปาไว้ซะก่อนให้มันเกิด ผักไอ้ <coughs> หอมป้อม เตรียมดินปลูกใหม่ เดี๋ยวได้เงินจังซื้ออิฐบล็อกมาตีเป็นขอบดีๆพี่น้อง เฮ็ดเป็นขอบเป็นขอบงามๆเลย เป็นล็อกเป็นล็อกเป็นล็อก ปลูกเป็นกิจจลักษณะบัดนี้ <coughs> ม้างออกใหม่เบิด ใช่ล่ะ โอ้ บ่ทับคักปานใดก็ได้ดอกนี่น้ำมันนี่ก็หยิบทับได้อยู่นี่
มาทับคักมันแห้งพี่น้อง มันก็แห้งพัน ไหลออก ปิด ไปจักนาที
เอามาละ
อ่ะแล้วเลยเนาะพี่น้องง่ายๆเนาะเฮ็ดปุ๋ยหมักอินทรีย์เฮา มูลวัวกับฟางข้าวใส่จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแทนเนาะเฮ็ดสูตรใหม่เนาะ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องยายแก้ว Family หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ